สวัสดีครับวันนี้ช่องบ้านแสงจันทร์ผลไม้สวนผสมออร์แกนิก อี พี แรกนะครับ ก็อยากจะพาทุกคนมาชมสวนไม่เรียกว่าสวนดีกว่า คือผลไม้ในบ้านในรั้วบ้านนะครับ ที่คุณแม่ ได้ปลูกไว้นะครับคอนเซปต์ก็คืออยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะครับ ก็ได้ดำเนินการมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วแม่ทำเป็นงานอดิเรกนะครับ ที่ว่างเว้นจากอาชีพข้าราชการครูนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมว่าสามารถทำได้จริงและยั่งยืน หรือไม่นะครับ โดยใช้พื้นที่ว่างข้างๆบ้านเราเนี่ยครับ ปลูกสิ่งที่อยากจะกินนะครับ สวัสดีครับแม่ก็วันนี้เดี๋ยวจะให้แม่พาไปชมผลไม้ข้างบ้านเราว่าที่แม่ปลูกแบบผสมผสานไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ ก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบ้านก่อนเชิญเลยครับแม่แม่นำเลย
อันนี้มะนาว
อันนี้มะนาวนะครับ ก็จะปลูก
อันนี้พันพันไทย มะนาวพันไทย
อันนี้พันธุ์ไทย
อันนี้กล้วยหอม
กล้วยหอมแม่ปลูกมานานยังครับตรงนี้
กล้วยหอมโอ้โหตั้งแต่ซื้อที่เลยอะ ซื้อที่ปลูกไปประมาณ
ก็สามสิบสี่สิบปีได้แล้ว
ได้
นะครับ
สามสิบสี่สิบ
ก็คือใช้พื้นที่
สามสิบปีอะ
พื้นที่ไม่ได้เยอะเลย นะครับ ก็มีกินตลอดทั้งปีนะครับ
มีกินตลอด
ที่สำคัญก็คือเรามีของฝากให้ญาติให้เพื่อนแบบไม่ต้องเสียตังค์เลย นะครับ
นี่กล้วยหอมหมดเลย
นี่เป็นกล้วยหอมหมดเลย พื้นที่นิดเดียวนะครับ
มันปลูกง่ายกว่ากล้วยอย่างอื่น
อืม
และได้ผลผลิตเร็ว
ได้ผลผลิตเร็วปลูกง่าย อันนี้เป็นต้น
หนึ่งปีก็ได้ หนึ่งปีได้กูได้ได้กินแล้วกล้วยหอมอ่ะอันนี้มะยงชิด
อ๋อ มะยงชิด ซึ่งปีนี้ หมดลูกแล้ว
อ่า ปีนี้ได้ผลผลิตดี
นะครับ ได้ผลผลิตดีแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวไปแล้วนะครับ แค่นี้เองแล้วก็รดน้ำ นะครับ อ่า โอเค ในส่วนของข้างบ้านก็มีตรงนี้แล้วก็จะมีกล้วยที่มีพื้นที่ว่างแม่ก็จะปลูก ไว้ นะครับ ตรงไหนก็ว่างก็ปลูกกล้วย โอเค ไปกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวที่แม่หมักไว้ใช่ไหมครับแม่ รอ ที่จะใส่ ต้นกล้วย นะครับ ปุ๋ยขี้วัวผสมน้ำแช่น้ำแล้วก็ใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช่ไหมครับแม่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองแม่ทำเอง นี่เป็นต้นมะนาว อันนี้มะนาวพันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
อันนี้พันพันไทย
อ๋อนี่พันธุ์ไทย
พันไทยผิวมันจะหนา
อืม
แต่ลูกมันใหญ่ แต่ลูกมันใหญ่
อ๋อ
อันนี้คือจุลินทรีย์
นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่ทำเองอีก
อ่าทำเอง
นะครับ เราทำแบบออร์แกนิกเลย อ่า เนี่ยนะครับใช้เอง
เราทำ เราทำไว้ใช้
ในบ้าน นะครับในบ้านของเราเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้น
อัน
มะปรางเหรอครับแม่
มะปรางมะปรางหวาน
มะปรางหวานก็แตกยอดแล้วนะครับ ก็กำลังแตกยอดก็ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วอันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ด
อ๋อมะนาวไร้เม็ดเห็นไหมครับ ปลูกผสมผสานจริงๆนะครับตรงนู้นก็เป็นต้นหม่อนใช่ไหมครับแม่
อ่าอันนี้หม่อน
อ๋อต้นหม่อน
ต้นหม่อนเก็บเก็บลูกกินเก็บลูกปั่นน้ำได้
แล้วข้างข้างในนั้นอีกมีต้น
ต้นมะปรางเหมือนกันจะ
ต้นมะปรางเหมือนกัน
มันมันเป็นมะปรางหวาน
เป็นเป็นมะปรางหวาน
จะปลูกใกล้ๆกันมะปรางหวาน
ครับพื้นที่จะเห็นได้ว่าพื้นที่นิดเดียวนะครับพื้นที่นิดเดียวเอง
อันนี้ก็มะนาวปีนี้มะนาวดกมาก
อ่า
มะนาวอันนี้ก็มะนาวพันธุ์ไทยเหมือนกัน
มะนาวพันธุ์ไทยก็ในบ้านเราเองนะครับว่างตรงไหนก็ปลูก
ลูกมันใหญ่ ลูกมันใหญ่ ก็พอได้ขายบ้าง
มีทับทิมด้วย
แล้วก็ตรงนี้
มีทับทิมด้วยนะครับ
ปลูกไว้
อยาก
เขาบอกว่าจะปลูกทับทิมไว้ในบ้านจะมีโชคดีก็เลยปลูกไว้
อ๋อ
มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยก็
โอเค
ปลูกปลูกไว้
อ่ะทีนี้อีกฝั่งนะครับอีกฝั่งอันนี้ก็จะเป็นมะม่วง
ม่วงอันนี้ น้ำดอกไม้มัน
น้ำดอกไม้มัน
น้ำดอกไม้มันลูกมันจะใหญ่
นะครับ ลูกใหญ่นะครับเนี่ย
ลูกใหญ่มาก
นี่โอ้ลูกเริ่มเลย
ลูก ลูกจะใหญ่มาก อันนี้เป็น โชคอนันต์
นี่เป็นโชคอนันต์
โชคอนันต์ อันนี้
ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรครับแม่ทำส้มแผ่นเหรอ
ขมหน่อย ทำตุ้มแผ่นได้กินได้
อ๋อเราก็จะมีส้มแผ่นมะมีมะม่วงกวนด้วยนะครับ
เนี่ย
มีมะม่วงกวนทำกันเอง
พอเราขายมะม่วงไม่ได้เราก็เอามะม่วงมากวน ถ้าเราขายได้เราก็ไม่ต้องกวน
แม่เป็น ตอนนี้แม่เกษียณแล้วนะครับเกษียณมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว ก็เข้าสวนร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูแลคนเดียวขยันมาก
อันนี้
อันนี
เนี่ย้
โอ
อันนี้
้
น้ำดอกไม้มันเนี่ยลูกใหญ่
น้ำดอกไม้มัน
ลูกจะใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก
นี่นี่ยังไม่ยังไม่แก่นะเนี่ย
แม่จับ
ลูกลูกใหญ่
โอ้โห ยังไม่แก่นะครับ
เออลูกเป็นโลอ่ะ
โอ้โหลูกเป็นโลเลย
แปดขีดอะไรเงี้ย อันนี้เขียวเสวย
นี่เขียวเสวยนะครับ
อันนี้มะนาวแป้น
ก็มีมะนาวอีกแล้ว
แป้นลำไพ
มะนาวแป้น แป้นไทย
แป้นลำไพ เขานิยม นิยมแบบน้ำเยอะ
อืม
น้ำเยอะผิวบาง
เปลือกบาง ผิวบาง
ผิวบาง
โอเค แล้วนี่มะม่วงอะไรครับ
อันนี้คือ มันมันต้นไม่ดีอ่ะ
อ๋อ อันนี้เราเราทาบกิ่ง
เราเลยทาบใหม่
เอาไว้ทาบทาบใหม่
ทาบใหม่เอาน้ำดอกไม้บ้างเขียวเสวยบ้าง
อันนี้เหมือนจะเป็นกิ่งทาบหรือเปล่าครับแม่น่ะ
อันนี้กิ่งทาบตรงนั้นเนี่ย
อ่า กิ่งทาบได้เป็นน้ำดอกไม้สีทองใช่ไหมครับ
อ่าน้ำดอกไม้สีทองเขียวเสวย
อ่า
แล้วก็อะไรอ่ะ คือมีอะไรเราก็ลองใส่อันไหนติดเราก็เอาอันไหนไม่ติดเราก็ปล่อย
อ๋อมีมี อันนี้เป็น ต้นมะม่วงที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่ที่เราเอาไว้เสียบกิ่งต่อกิ่งนะครับ อ๋อ ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ทาบไว้เป็นน้ำน้ำดอกไม้สีทอง ได้ผลผลิตแล้วนะครับ คุณแม่ก็จะชอบต้นไม้นะครับ
อันนี้มะปรางก็ซื้อมาพันดีเนี่ย
อันนี้มะปราง โอ้โห
แต่ปรากฏว่า มันไม่ได้เดินแดดหรือว่ายังไง ออกมาลูกเป็นจิ๋วเลย
<laughs> ออกมาลูกอย่างจิ๋วนะครับ
สงสัยจะโดนแดด
พื้นที่ไม่ว่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่าใช่ไหมครับแม่
เออน้อยนาแล้วบอกตัดยอดแล้วเดี๋ยวมันแตกแล้วมันจะออกดอกเนี่ยพอตัดตัดปุ๊บแล้วมันจะออกดอกแล้วเราก็จะได้กินเลย
อืม ก็ได้กินนะครับ ก็ได้กิน
อ่าคือผลไม้เราจะได้เรื่อย อันนี้กล้วยหอม
นี่ก็มีกล้วยหอมอีกแล้วนะครับ
ไอ้กล้วย
ตรงไหนว่างแม่ปลูกนะครับ ตรงไหนว่างแม่ปลูกเลย
นี้ เล็บมือนาง
อ๋อ มีเล็บมือนางด้วย
อ่าอันนี้เล็บมือนาง
อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับ
เนี่ยต้องตัดแล้วเพราะสุกแล้ว
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหนอน
เนี่ยก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องซื้อนะครับ
เดี๋ยวแมงวันทองตอม
คอนเซปต์เราไม่ต้องซื้อ
อันนี้อะไรอ่ะ ไอ้น้ำดอกไม้เบอร์สี่
อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่
เวลาสุกแล้วมันจะมันจะเขียวมันไม่มันไม่เหลืองไงมันไม่เหลืองแต่ลูกใหญ่เพราะว่ามันกินหวานดี
อ๋อมันจะเขียวนะตอนมันสุก นะครับ อันนี้ก็มีกล้วยอีกแล้ว นี่เป็นกล้วยหอมใช่ไหมครับแม่
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมมาปีมันก็ได้แล้วกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหักมุกอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยได้
อืมอ๋อ
ไม่ได้ผล
กล้วยหอมจะได้กินทั้งปี
อันนี้เขียวเสวย
นี่เขียวเสวย
อันนี้ต้นเก่าแต่ว่ากินอร่อยมาก
อ่า อันนี้ต้นเก่าน่าจะสามสิบปีได้ไหมครับแม่
ได้ได้
แต่ว่าอร่อยมากต้นนี้
อร่อยแล้วก็บางปีก็ดกจนเพราะนั้นปีนี้เว้นแต่ก็พอได้กินพอได้กิน
อืม อันนี้แก้วขมิ้นหรืออะไรฮะ
อันแก้วขมิ้น
อ่า เห็นไหมครับ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น ก็มีผลผลิตเยอะนะครับ แต่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ
ดูสิ
อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่
น้ำดอกไม้ดู
น้ำดอกไม้เบอร์สี่ อ่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราใส่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับแค่นั้นเลย นี้เป็นมะยงชิดหรือมะปรางครับแม่
มะยงชิดมะยงชิด
มะยงชิดเนาะต้นนี้
สองต้นนี้มะยงชิด
เริ่มที่จะแตกยอดแล้วนะครับ เริ่มที่จะแตกยอด
พอหมดลูกเราก็จะใส่ปุ๋ยเลยใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่ปุ๋ยรดน้ำ
อืม ใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่นั้นเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ถ้าปุ๋ยปุ๋ยคอกก็เดือนละครั้งเลยเนี่ย
อ่าปุ๋ยคอกเดือนละครั้ง
อ่า
อันเนี้ยมะมะยงชิดใช่ไหมครับต้นนี้
ใช่ต้นนี้ก็มะยงชิดก็แตกแล้ว
แตกแตกใบแล้ว
แตกยอดแล้ว
แตกยอดแล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวออร์แกนิกเลยนะครับเราทำแบบออร์แกนิก
อันนี้อกล่องสีทอง
อกล่องสีทอง
แบบ ตัดยอดมันเลยมันก่องก่อยไปเลย
อืม
นี่อกล่องสีทอง
เราไม่เคยเจอโรคแมลงอะไรเลยนะครับแม่เนาะ
ไม่ค่อยเจอหรอกเพราะเรา
แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเราปลูกผสมผสานกันไป
อืม
อ่า
โอ้เขียวเสวยด้านนี้เยอะอ่ะ
ก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับ
เขียวเสวยด้านนี้เยอะอ่ะสุกแล้วบอย
เสวย โอ้โห
ตูดเหลืองนั้นสุกหมดแล้วเนี่ย
ต้นนี้อร่อยนะครับ ผลผลิตเยอะ เยอะเลยนะครับ โอเคครับแม่ ไปต่อ
ก็ โชคอนันต์
มีโชคอนันต์
โชคอนันต์เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันไม่ออกพร้อมคนอื่น
อืม
พอคนอื่นเขาออกกันหมดแล้วแล้วเดี๋ยวมันออกแล้ว
อืม
เนี่ยแตกช่อดอกช่อละออกออกช่ออ่ะตรงนี้เราก็แบบเก็บต้นโน้นเสร็จมาเก็บต้นนี้อะไรเงี้ย
อืม
ห้าหกเดือนนี่มะม่วงนี่เก็บขายได้สบาย
สบายเลย
เราก็มีต้องหาตลาด
นะ
แบบมีญาติกันเขาฝากเขาวางขายหน้าร้าน
ก็เน้นฝากเนาะเน้นฝากเออถ้าเหลือเหลือจากการกินการฝากแล้วก็ขาย นะครับก็ไม่ได้เน้นที่จะ
ให้ญาติให้ญาติขายให้ขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ทำส้มแผ่นทำมะม่วงกวน
ไปขายอะไรขนาดนั้น นะครับ เออ ขายไม่ได้ก็ทำส้มแผง หลักๆก็ฝาก <chuckles>
ฝากขายนั่นน่ะ ขายไม่ได้เขาก็บอกมะม่วงเน่าแล้วมะม่วงงอมแล้วเราก็เอาไป ไปเอามาทำส้ม
อ่า
มะม่วงกวน
เนี่ยนะครับในรั้วบ้านเอามีขนุนอีก
โอ้โหขนุน จริงๆนะขนุนนะถ้า บำรุงดีๆนะได้ตังค์นะโลละสิบบาทสิบบาทเราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ทีนี้อย่างว่าเนี่ยตอนนี้ต้นมันสูงไปซะแล้วเอายาก
เนี่ยนะครับ ครับขนุนก็ดกนะครับ
สุกไปหมดแล้วเนี่ย
ดูสิครับในรั้วบ้านนะครับเนี่ย โอเค อ่ะก็มีต้นอันนี้ต้นมะปรางใช่ไหมครับแม่
อันอันนี้มะปรางมะปรางหวาน
นี่มะปรางหวาน
แต่ช่อแล้ว ดีดีจังเลย
แตกช่อแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ขี้วัวแล้ว ดังนั้นเราก็จะ ได้ผลผลิตไว
ก็อย่างนี้เลยนะครับ ปุ๋ยเรา
แต่เป็นลูกๆนี้
จุกๆ ใส่แบบจุกๆเลยนะครับ โอเค
อันนี้ก็ได้กินเนี่ย
อ่ะ นี่แก้วมังกรนะครับ
แก้วมังกรสีแดงแก้วได้กิน
แก้วมังกร
เขาตำลึงมันพัน
คือพื้นที่เป็นประโยชน์ทุกตารางนิ้ว นะครับ
อะไรอะไรกินได้เราปลูกหมดเนี่ย
อ่า อะไรกินได้เราปลูกหมดนะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูก โอเค งั้นเราไปดูหลังบ้านกัน
อันนี้เขียวเสวย
นี่เขียวเสวยนะครับ
เขียวเสวยเนี่ยบางปีก็ออกบางปีก็ไม่ออก แต่สามต้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลย
อ่า อันนี้
ไม่ออก
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ แต่ก่อนก็เป็นพื้นที่ว่าง แม่ก็มาปลูก ผลไม้ปลูกกล้วยที่อยากจะกินตรงนี้สักประมาณไร่ ไร่ได้ไหมครับแม่ สองไร่ได้ไหม
ไร่กว่า
ไร่กว่าๆนะครับ ไร่กว่าๆเนี่ยเห็นไหมครับ
เนี่ย
ต้นกล้วยอีกแล้วนะครับ
เนี่ยปลูกกล้วยถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยป่านนี้ยังไม่ได้กินเลยกล้วยหอมได้กินไป
อ่า
หลายเครือแล้วเนี่ย
นี่กล้วยหอม
เพราะมันหนัก คือมันนานอ่ะมันหนักคือมันนานเพราะนั้นเราก็เลยจะปลูกเน้นปลูกกล้วยหอมได้ผลผลิตไว
ครับ
เราก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก ขี้วัวแช่น้ำ
ที่วัวที่
แช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่นี้เลย
ใส่จุลินทรีย์ อ่า
นะครับ นี่กล้วยผลผลิต
ถ้าดีๆหน่อยก็ใส่ผงชูรสด้วยแต่คราวนี้ผงชูรสมันแพงเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่
อ่า ครับ นี่นะครับ กล้วย ได้กินทั้งปีนะครับ ได้กินทั้งปี แม่ดูแลคนเดียวเลยถูกไหมครับ
อ่า
เก่งมากเลย
ดูแลคนเดียว
ดูแลคนเดียว
ทำทำไหวก็ทำทำไม่ไหวก็หยุด
ก็พอได้ออกกำลังกายเนาะ ร่างกายแข็งแรง
อ่า
อืม
เนี่ย ยื่นมาในบ้านเรา
ครับ
มาสอยในนี้
อันนี้ก็เป็นโชคอนันต์
โชคอนันต์
อันนี้เราก็จะเก็บผลสุกไปทำมะม่วงกวน
อ่า
ทำส้มแผ่นนะครับ
ไม่เราเรา เราขายขายก่อน
อ๋อขายก่อน
ขายก่อนเราจะซอยขายเรื่อย
ถ้า ไม่ทันก็เอาไปทำมะม่วงกวนนะครับ
ๆวันหนึ่งเราก็จะสอยประมาณสองกระแป๋งสองกระแป๋งสองกระแป๋ง
ครับ
เอา เอาไปฝากเขาขาย
อ่ะ นี้นะครับ
เนี่ยดูดูโชคมโชคอนันต์คือหมายความว่ากิ่งนี้ออกกิ่งนี้ยังยังแตกช่ออยู่นะ
อ๋อ
มันก็คือทยอยไปเรื่อย
สลับกันไปอย่างเงี้ยนะ
สลับกันไป
อ๋อนี่คือข้อดี
สลับกันไป เราก็เก็บอันนี้เสร็จเดี๋ยวต่อไปเก็บอันนี้อีกอะไรเงี้ยเนี่ยแตกช่ออยู่แล้วเนี่ย
ดกมาก ดกมาก แตกช่อ
โชคอนันต์ อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
นี่น้ำดอกไม้สีทอง
อันนี้มันปลายแล้ว ตอนแรกๆ โอ้โห กิ่งลู่เลย
ครับ
ดกดีต้นเนี้ย อันนี้ก็ตูดเหลืองแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
เราก็จะเก็บได้
อ่าส่วนอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของเรานะครับเป็นคนให้เขามาเช่าที่เนื่องจากให้ร้านต้นไม้มาวางนะครับแม่เนาะมันพื้นที่มันจะได้ไม่รกเราตัดหญ้าไม่ทัน
ใช่ เราตัดหญ้าไม่ไหว ก็ให้เขามาวางก็
ก็ แทบจะให้ใช้ฟรีอ่ะเพื่อไม่ให้พื้นที่มันรกนะครับ
เราก็
ของเรามีแค่ต้นมะม่วงเนี่ย
เราก็ได้น้ำจากเขา
ต้นใหญ่
อันนี้ส่งจากน้ำ
อ่าเราก็ได้อานิสงส์จากน้ำที่
ที่เขารดต้นไม้อ่า
เขามาเช่าที่รถ วางกิ่งพันธุ์เขานะครับก็คอนเซปต์แม่คือให้เป็นประโยชน์นะครับ
ไม่ให้ที่ว่าง
ไม่ให้ที่ว่าง
ไม่งั้นมันรก
อ่ามันก็รกเราก็ทำไม่ไหวนะครับเราก็ทำไม่ไหว
อันนี้เขียวเสวย
อ่านี้เขียวเสวยนี่ห่อได้เท่าที่เท่าที่ไหวนะครับอันนี้ห่อได้เท่าที่ไหว
อันนี้พันลูกใหญ่ โอ้
ว้าว
สุกไปแล้ว
สุกแล้วนะครับ
ต้องเก็บแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องมาทยอยเก็บแล้ว
ต้องเก็บแล้ว ต้องทยอยเก็บแล้วเนี่ย
อันนี้เขียวเสวยหาต้นต่อ
เขียวเสวยสุกแล้วก็แบบ
มัน
ไม่นิยมกิน
ไม่นิยมอะเนาะ
อ่า นี่ก็เป็น
อันนี้เป็น
น้ำดอกไม้สีทองเหมือนกัน
น้ำดอกไม้สีทอง
เก็บได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่าเก็บได้แล้ว
นี่
นี่ก็เป็นกระดาษรียูสเอามาห่อนะครับ
ทีนี้ ความความดกของมัน
อันนี้เป็น เป็นพันธุ์อะไรครับแม่
คือ คือมันเป็นโชคอนันต์ แล้วเราต่อยอดเองอ่ะ แล้วมันออกมาเป็นโชคอนันต์กลม
อ๋อดกซะด้วย
มันเป็นกลมมันคือมันแปลงอ่ะ มันแปลงไป
อืม
แล้วดก แล้วก็ ก็กิน กินใช้ได้
อ่า
ดกมาก
โอเค
เป็นพั่ว เป็นพั่วเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นทางนู้นก็มีกล้วยอีกนะครับพื้นที่ว่างเรามีกล้วยเรามีมะปรางใช่ไหมครับแม่
อ่า อันนี้มะปรางหวาน
เรามีมะปรางหวาน
อันนี้ต้นเก่าแก่แล้วสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อันนี้สี่สิบปีได้แล้วมั้งต้นนี้นะครับลูกไม่ใหญ่มากแต่หวานดีมากนะครับนี่ก็เป็นแปลงที่เขามาเช่าที่วางต้นไม้นะครับเราทำไม่ไหวนะครับเราตัดหญ้าไม่ไหวก็ให้เขามาวาง
นี่สามฤดูออกช่อแล้ว
อ๋อ อันนี้มะม่วงสามฤดู
อ่ามะม่วงสามฤดูเนี่ยดู
ออกช่อแล้ว
ออกช่อแล้ว อันนี้ปลูกปลูกสองปีเองนะเนี่ย ปีนี้ปีที่สองเนี่ยเพาะเม็ดด้วย
อ๋อ สองปี แล้วก็มีกล้วยอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมใช่ไหมครับแม่
กล้วยหอม
กล้วยหอมทั้งนั้น แล้วก็มี
อันนี้เป็น
กระท้อน
กระท้อน
กระท้อนปุยฝ้ายเหรอครับแม่
ปุยฝ้าย
อ่า เนี่ยก็ปลูกสลับปะปะปนกันไป
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ห่อได้ ลูกสัก
ก็พอได้กินอีกแล้ว
เท่ามะนาว
นะครับ นี่ก็เป็น ต้นมะปรางเก่าแก่ โอเค งั้นเราเลาะริมสวนนี้ไป ไปหากล้วยหักมุกเลยครับแม่ ก็ร่วง เก็บไม่ทันก็ร่วงเสียไปนะครับ เราก็ได้อานิสงส์จากการรดน้ำของเขาเนี่ยแหละ
โอ้เขา เรียกอะไรนะ น้ำ อะไร นะ หมุนหมุนนะ
สปริงเกอร์
เออสปริงเกอร์ มันก็ถึงมะม่วงเรา
อ่า มันก็ถึงมะม่วงเราด้วย
เราก็ได้ เราก็ไม่ต้องมารดน้ำเอง เขาก็ขายดีนะแหว่งไปละ
อืม เขาก็ขายดีของเขา อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทอง
เหลือแต่ลูกเล็กๆแล้วลูกใหญ่ไป
อ่าอันนี้เป็นรุ่นหลังแล้วนะครับ อันนี้เป็น เป็นรุ่นหลังแล้ว
น่าจะ ฟันซื้อไม่ได้ นี่จะซื้ออันนั้น
นี่คือโชคอนันต์ อันนี้นะครับ
ออกทีหลัง
อันนี้ก็น่าจะ สามสิบสี่สิบ ปีใช่ไหมครับแม่ต้นนี้
ได้ได้ได้ พอกับมะม่วงไอ้พอกับมะปรางเนี่ย รุ่นเดียวกัน นี่อกล่องปีนี้ก็ไม่รู้เป็นไงนะ จะเอาไปไหนได้แล้วลูกเป็นฝอยอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ธรรมดาลูกใหญ่นะเนี่ย
อันนี้อกล่องเหรอครับแม่ นี่อกล่องเหรอเนี่ย
เนี่ยอกล่องเนี่ย
โอ้โห ดกจัง
ที่แม่เคยเอาไปให้บอยกินที่นั่นน่ะเนี่ย
อืม
เนี่ย
นี่อกล่องธรรมดาหรืออกล่องสีทอง
อกล่องธรรมดาอกล่องบ้านแต่ว่าเป็นเป็นอกล่องนวล
อ๋อนี่อกล่องธรรมดา ล่องบ้าน แต่มันหอมดีเนาะ
อ่ากินกินหอมนวล
มันหอมดี
ว่าเดี๋ยวจะลองเด็ดแต่
โอ้ ดกมาก
บันดกจัดมั้งลูกมันถึงเล็กเนี่ย
อืม
หล่นตัวมัน
อันนี้ก็พื้นที่ว่างเราก็ให้เขามา วาง นะครับ ก็ผลประโยชน์ร่วมกันตรงเราก็ไม่ต้องกำจัดหญ้านะครับ ก็ได้อานิสงส์จากการรดน้ำของเขาด้วย ต้นใหญ่นี่ก็เป็นของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นมะยงชิดหรือมะปรางครับแม่
ฟางฟาง
อันนี้เป็นมะปรางนะครับ
ฟางหวาน
มะปรางหวานก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปแล้ว
พันธุ์ดีมากเลย อะไรนะ อะไรบาดบาดอะไรเนี่ย
สุวรรณบาท
เออเนี่ยเนี่ย
สุวรรณบาท
เนี่ย
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเขียวเสวยสลับกับกล้วยไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปแล้วนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย
อันนี้ที่ว่างริมรั้วก็
ที่ว่างริมรั้ว อันนี้เป็นกล้วยหักมุก
ไม่หักมุก
มันเป็นกล้วยที่ เป็นกล้วยเก่าแก่หรือยังไงครับแม่ ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาด
มันหนึ่งนานกว่าจะได้กินอ่ะ
อ๋อมันนาน
ปีสองปีสามปีมันกว่าจะออกตะเครือนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ได้แต่เชื่อม
อืม
คนเก่าๆก็ชอบกินปิ้งเอาให้งอมๆแล้วก็ปิ้งทั้งเปลือกอ่ะ
เอาไปปิ้งนะครับ เอาไปปิ้ง
มันจะอร่อยแต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยชอบกินยังไงนี้ไม่เคยไม่ค่อยมีใครรู้จัก
นี้เราก็มีกล้วยอีก อันนี้เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยเล็บมือนาง
ไม่ใช่ กล้วยเล็บมือนาง
อ๋อ นี่เป็นกล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางริมรั้ว
ริมรั้วเรานะครับ
ตำลึงนี่เราก็เก็บได้นะเนี่ย
อันนี้เล็บมือนาง
นี่เล็บมือนางหมดเลย
นะครับ พื้นที่ดูนะครับ แทบจะไม่ว่างเลย แล้วก็มีน้อยหน่าด้วย แต่ข้อดีที่แม่ทำก็คือว่าวางระบบน้ำไว้ดีเนาะ วางระบบน้ำไว้
คือ
ดีมาก
เราตอนแรกมันเป็นก๊อกโยก
อืมตอนแรก
เสร็จแล้วมันมันตัน
ครับ
เลยคราวนี้ตอนนี้เป็น submerse
อืม
submerse ก็ลงทุนครั้งเดียวถึงว่างั้น
ลงทุนครั้งเดียวคือความชอบ
เราเหนื่อย
<chuckles>
กับการรดน้ำดีกว่ามาเหนื่อยกับการซ่อมก๊อก
คือความชอบนะครับ อ่า
เมื่อก่อนต้องจ้างเขาซ่อมก๊อกเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
หลักๆก่อนที่แม่จะเกษียณเนี่ย แม่ก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เข้าสวนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่เสาร์อาทิตย์บางทีวันศุกร์วางสายไปแล้ว
อ่า
พอเช้ามืดก็ตั้งปั๊มแล้วก็เพราะนั้น
เช้ามืด เอ่อ
อันนี้แก้วขมิ้น
อืมแก้วขมิ้น
แต่ลูกไม่ใหญ่ขาดน้ำป่านี้ไม่ค่อยได้มา
อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้วยหอม
กล้วยหอมอันนี้เป็น
แล้วก็อันนี้
เขียวใหญ่
เขียวใหญ่ โอ้ใหญ่จริง
เนี่ยทำต้องแผ่นดีทำมะม่วงกวนดี
อืม เขียวใหญ่ ใหญ่จริง
ยังไม่แก่ ยังไม่แก่แต่สุกแล้วก็เอ้ยแก่แล้วเนี่ยก็กินประหวานได้นะมันก็อร่อยดี
โอเค คือก็จะปลูกกล้วยสลับในพื้นที่ว่าง
อืม
อันนี้อะไรครับแม่ น้ำดอกไม้เหรอ
น้ำดอกไม้เบอร์สี่
นี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ
เออเด็ดได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาเก็บ
น้ำดอกไม้เบอร์สี่ เดี๋ยวต้องมาเก็บต้นโน้นด้วย ต้นนั้น
ดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้หญ้าขึ้นนะครับ เราก็เปลี่ยนพื้นที่มาทำประโยชน์
นี่อกร่องสีทอง
นะครับ
คือ ฟันไม่ได้ฟันนะมะม่วงมันโค่นทิ้งไป
อืม
เลยก็จะเอาพันธุ์ใหม่ตอนแรกโชคอนันต์เนี่ยมันเยอะแล้วก็เลยเป็นพอมันโค่นไปก็เลยเอาอกร่องสีทองมาลง
อกลองสีทอง
มีเขียวเสวย
อันนี้เขียวเสวย
อืมเขียวเสวย
ก็เป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนที่อยากจะทำ นะครับ ปลูกในพื้นที่ ว่างว่างๆนะครับ ให้เป็นประโยชน์ อ่า
เดี๋ยวต้องเอาต้นนี้ด้วยเขียวเสวย
นี่เขียวเสวย
นี่น้ำดอกไม้มัน
อันนี้น้ำดอกไม้มัน
ลูกใหญ่มาก
เริ่มเลย
ยังไม่แก่
อ่า ยังไม่แก่ด้วย
ยังเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ยังไม่แก่
อันนั้นน้ำดอกไม้สีทองใช่ไหมครับแม่
อันนั้นดอกไม้สีทอง อันนี้พนัน โชไอ เขียวเสวย
เขียวเสวย อ่า แล้วฝั่งนี้ก็มีมะปราง มะปราง อันนี้มะปรางต้นเก่าแล้ว ผลเล็ก
โอ้อันนี้ต้อง
ครับ
ค่า จะเป็น เป็นร้อยปีมั้ง
<laughs> นานมาก
เพราะว่ามันเป็นมะปรางเก่า จะโค่นทิ้งแล้วเพราะว่าดูดูลูกแล้วมันใช้อาการไม่ได้เลย
อ่า นี่ก็มีกล้วยอีก
อันนี้กล้วยหอม
มีกล้วยหอมนะครับ
อันนี้ก็อันนี้ลงใหม่
อ่า นี่ลงใหม่ อันนี้เป็นมะปรางใช่ไหมครับแม่
มะปรางสุวรรณบาทเนี่ย
คือจะพื้นที่เราจะไม่ได้ว่างเลยนะครับ แล้วก็มีกระท้อนอีกสองต้น
เอออันนี้อกร่องสีทอง
อืม
ตอนนี้กระท้อนอันนี้ เมื่อก่อนพื้นที่เนี้ยปลูกกระท้อนหมดเลยแต่ปรากฏว่า
อ๋อ เมื่อก่อนปลูกกระท้อนหมดเลย
เราห่อไม่ไหว
อ๋อ ไม่ไหวนะครับแม่ก็เลยเปลี่ยน
เราก็เลยรื้อพื้นที่ใหม่
อันนี้มันต้นเก่าหรือต้นใหม่ครับแม่
ต้นใหม่
อันนี้คือต้นใหม่เนาะ
เสร็จเรียบร้อยเห็นเขาขายดี เห็นคนนิยมแบบไม่ต้องห่อเขาก็ซื้อ ก็เลยอันนี้มาลองปลูกใหม่เนี่ย อันนี้ห่อได้เลยเนี่ยเดี๋ยว อาทิตย์หน้ามาห่อได้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายเนาะ
ปุยฝ้าย
เป็นพันธุ์ที่นิยม
เป็นพันธุ์ที่นิยม
อ่า เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เราก็มีกินแล้ว เหลือแล้วก็เป็นของฝาก เหลือจากนั้นเราก็ถ้ามีที่ขายแล้วก็ขายนะครับ
ข้อเสียของกล้วยคือ ทำอันเดียวเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
ถ้าค้ำไม้อันเดียวมันก็จะโค่นหักหมด
อ๋อ อันนี้ ลมหรือว่ายังไงแม่
ลม
โอ้ เจอลมไป
ลมมาก็
เสียดายจัง อันนี้ก็ทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
ทิ้งเลย ทิ้งเลยเราก็ไม่ได้ผลผลิตอะไร
อืม อันนี้ก็คือภาพรวมของสวน ไม่เรียกว่าสวนดีกว่า นะครับ ข้างบ้าน ก็เดี๋ยวถ้ามีผลผลิตอะไรหรือเรามี ทำอะไรห่อ มะม่วงอะไรเราก็จะนำเสนอ ให้ดูเป็นคลิปๆไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปด้วย มะม่วง อันนี้พันธุ์อะไรนะครับแม่ แม่อันนี้พันธุ์อะไรนะ
เดี๋ยวน้ำดอกไม้มัน
น้ำดอกไม้มันก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ